ช่วงแฟรนไชส์ขายดีสนับสนุนโดย แฟรนไชส์ขายดี Cheesy Fry Snack สุดยอดซอสชีสเข้มข้น อร่อยไม่ซ้ำใคร รับประกันความฟิน ด้วยผงปรุงสูตรลับเฉพาะขายง่ายกำไรดี ไม่ว่าจะเป็นรายได้เสริมหรือรายได้หลักก็ขายง่าย สนใจแฟรนไชส์โทร 063-592-9929
เปลี่ยนแล้วดีไหม เมื่อ Au Bon Pain รีแบรนด์ชื่อเป็นอุบลพรรณ เป็นเวลากว่า 23 ปีที่คนไทยได้รู้จักกับ Au Bon Pain ร้านเบเกอรี่คาเฟ่ชื่อดัง ที่เข้ามาเปิดสาขาในเมืองไทยครั้งแรก ตั้งแต่ปี 2540 โดยชื่อของ Au Bon Pain เป็นภาษาฝรั่งเศส แปลว่าร้านที่มีขนมปังอร่อย ถึงแม้จะมีชื่อแบรนด์เป็นภาษาฝรั่งเศส แต่ผู้ให้กำเนิด Au Bon Pain กลับเป็นชาวบอสตัน ประเทศสหรัฐอเมริกาที่ชื่อว่าหลุยส์เคน ที่ได้แนวคิดในการอบขนมใหม่สดแบบฝรั่งเศส และนำเสนอสินค้าในลักษณะของคาเฟ่ terrace ที่มีความหลากหลายของสินค้าต่างๆ ทั้งนี้เว็บไซต์ thaifranchisecenter เชื่อว่าคนไทยไม่น้อยก็คุ้นกับชื่อของ Au Bon Pain เป็นอย่างดี กระทั่งล่าสุดที่ทำเอาสาวก Au Bon Pain ตกใจกันขีดสุด เมื่อเพจ Facebook ของ Au Bon Pain thailand ได้ประกาศผ่านหน้าเพจว่า RIP ออุบลพรรณ พร้อมขึ้นตัวอักษรสีขาวพื้นหลังสีดำ เหมือนเป็นการไว้อาลัย เล่นเอาสาวกต่างรีบสืบค้นกันเป็นการใหญ่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Au Bon Pain จนเรื่องนี้มาถึงบางอ้อที่สุดท้ายแล้ว มันคือการรีแบรนด์ใหม่ จาก Au Bon Pain เป็นอุบลพรรณ พร้อมตั้งชื่อเล่นสั้นๆว่าเฌอแปงมาพร้อมโลโก้ใหม่สีเหลืองสดใส คำถามที่ตามมาหลังจากนี้คือ เปลี่ยนชื่อทำไม และจะมีอะไรใหม่หลังจากเปลี่ยนชื่อบ้าง จุดกระแสแรงเล่นคำ RIP คนแห่คอมเมนต์กันเพียบ งานนี้เรียกว่าเล่นใหญ่ใจถึงกับทีมตลาดของ Au Bon Pain ที่เลือกจุดกระแสด้วยการใช้คำ RIP ที่งานนี้ไม่ได้หมายถึง Rest in Peace แต่หมายถึง R ที่มาจากคำว่า Renew I คือ Identity และ P คือ Personality ขอบอกว่างานนี้ได้ผล แม้จะมีเสียงวิจารณ์ว่าทำไมเล่นแรงแบบนี้ แต่อีกส่วนหนึ่งก็มองว่าไอเดียดี ดึงคนให้สนใจได้มาก โดยกระแสเสียงตอบรับหากวัดเป็นตัวเลขทางออนไลน์ ซึ่งโชว์อยู่บนหน้า Facebook Fanpage สามารถเรียกยอดแชร์และยอดไลค์พร้อมคอมเมนต์จากลูกเพจได้จำนวนมาก ที่สำคัญชื่ออุบลพรรณนั้นเป็นชื่อที่เรียกง่ายๆบ้านๆ น่าจะมีส่วนทำให้หลายคนจำง่ายขึ้น ซึ่งแต่ก่อนที่จะรีแบรนด์ หลายคนก็คอมเมนต์ว่าเรียกชื่ออุบลพรรณ หรือบางทีก็เรียกว่าอุบลเพนแต่ก็เป็นการเรียกกันเล่นๆในหมู่ของลูกค้า Au Bon Pain ที่ไม่นึกว่าวันหนึ่งจะมีการเปลี่ยนเอาชื่ออุบลพรรณมาตั้งเป็นชื่อแบรนด์จริงๆ กระแสตอบรับหลังเปลี่ยนจาก Au Bon Pain มาเป็นอุบลพรรณ นอกจากการเปลี่ยนชื่อใหม่ อุบลพรรณ by โอบองแปง ก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษตามมาด้วย เช่น เมื่อซื้อแซนด์วิชชิ้นแรกในราคาปกติ รับสิทธิ์แลกซื้อชิ้นที่ 2 เพียง 9 บาท เมื่อซื้อเครื่องดื่มทุกรายการแก้วแรก ขนาดกลางขึ้นไปในราคาปกติ แลกซื้อเครื่องดื่มแก้วที่ 2 ในราคาเพียง 9 บาท และโปรโมชั่นซื้อเบเกอรี่ชิ้นแรกในราคาปกติ พิเศษแลกซื้อชิ้นที่ 2 ในราคา 9 บาท นอกจากนี้ถ้าสำรวจไปที่คอมเมนต์ของลูกค้า พบว่าส่วนใหญ่คิดว่าดี บางคนบอกว่าเรียกชื่ออุบลพรรณมาเป็น 10 ปีแล้ว หรือการที่มาตั้งชื่อเล่นว่าเฌอแปง ก็ทำให้เรียกแบรนด์นี้ได้ง่ายขึ้น จากที่เจาะตลาดคนวัยหนุ่มสาววัยทำงาน ก็อาจจะเจาะตลาดเพิ่มในกลุ่มผู้ใหญ่ ที่เรียกชื่อแบรนด์ได้ง่ายขึ้นจำง่ายขึ้น สร้างการรับรู้ให้คนที่มีต่อแบรนด์ได้ดีกว่าเดิม อันจะเป็นการช่วยเพิ่มยอดขายในอนาคตได้อีกด้วย รีแบรนด์แล้วดี กลยุทธ์เพิ่มยอดขายมากขึ้น ลองสำรวจลงไปในตลาดเห็นมีหลายธุรกิจที่รีแบรนด์แล้วยอดขายดีขึ้น อย่างผงหอมศรีจันทร์ที่มีลูกค้าส่วนใหญ่วัย 35 ปี เมื่อรีแบรนด์เป็นศรีจันทร์ก็สามารถเพิ่มยอดขายไปยังต่างประเทศได้ และการเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ให้ทันสมัย ก็สามารถเจาะกลุ่มลูกค้าวัยรุ่นได้มากขึ้น หรืออย่างศรีสวัสดิ์เงินติดล้อ ที่รีแบรนด์ใหม่ตัดคำว่าศรีสวัสดิ์ออก เหลือเพียงเงินติดล้อ พร้อมออกโฆษณาที่เข้าถึงลูกค้ามากขึ้นและทำให้หลายคนมีความเข้าใจในธุรกิจมากขึ้น ภาพลักษณ์ของธุรกิจก็ดีขึ้นกว่าเดิม ก่อให้เกิดลูกค้ารายใหม่เพิ่มมากขึ้นด้วย แต่ทั้งนี้กลยุทธ์การรีแบรนด์ก็ต้องให้มีความสมเหตุสมผล นอกจากการเปลี่ยนชื่อหรือโลโก้ใดๆ สิ่งที่ควรพัฒนาตามมาก็คือคุณภาพสินค้าและบริการ เพราะถือเป็นจุดขายที่สำคัญสุดในการทำธุรกิจ และเป็นตัวชี้วัดความอยู่รอดของธุรกิจได้เป็นอย่างดีแต่อย่างน้อยเราก็ต้องยอมรับว่าการรีแบรนด์ของโอบองแปงน่าจะทำได้ถูกที่ถูกเวลา และเลือกวิธีการได้อย่างเหมาะสม แค่การดึงเอาคนที่ไม่รู้จักโอบองแปงให้เข้ามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องเปลี่ยนชื่อ แค่นี้ก็ทำให้คนรู้จักโอบองแปงมากขึ้น ซึ่งคนเหล่านี้ต้องอยากรู้ว่าสินค้านั้นดีอย่างไร อร่อยแค่ไหน และในส่วนของลูกค้าประจำของโอบองแปงที่มีอยู่มากมาย การเปลี่ยนชื่อทำให้เกิดกิมมิคใหม่ๆ ที่สามารถเรียกชื่อกันได้ง่ายขึ้น สามารถพูดถึงได้ง่ายขึ้น อันเป็นพื้นฐานของคนไทยที่มักจะคุ้นเคยกับภาษาไทยแบบบ้าน เพราะที่ผ่านมาก็มีหลายแบรนด์ที่เป็นชื่อสากล แต่คนไทยก็เอามาเรียกใหม่แบบสไตล์ตัวเอง การรีแบรนด์ครั้งนี้จึงน่าจะเป็นอีกครั้งที่ทำให้อุบลพรรณ by โอบองแปงมียอดขายได้มากยิ่งกว่าเดิมค่ะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ